สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาแกะกล่องนะครับ เป็นเลื่อยยนต์ตัวนี้เลยนะครับ Jiapu นะครับผมนี่นะครับยี่ห้อนี้ให้บาร์ยาวมา ยี่สิบ นิ้วเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม อันนี้แกะออกมาแล้วนะครับ นี่นี่นี่โอ้ อันนี้มีโซ่สองเส้นเลยนะครับ น่าจะเป็นโซ่เล็กนะครับผม โซ่สามสองห้าเขาเขียนไว้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นคู่มือนะครับผม ว้าว นี่นะครับ บาร์ยาว ยี่สิบ นิ้วนะครับผม ให้มาแบบนี้กันเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่นะครับตัวบาร์นะครับ อันนี้เป็นบาร์เฟืองนะครับผม หรือว่าเป็นบาร์หัวจักรนะครับ นี่นะครับ ถุงเครื่องมือนะครับ ก็จะมีพวกบล็อกไขหัวเทียนนะครับ มีพวกไอ้ฟันฉลาม มีสกุลไลมี เขาเรียกอะไร นี่นะครับ มีตะไบ แต่ก็ไม่ได้ใช้นะครับ ตะไบอย่างนี้นะครับ ผมก็ไปซื้อตะไบ สี่จุดแปด นะครับ ไปสั่งในตะกร้าได้นะครับ ของผมมีนะครับ มีกลวยน้ำมันนะครับผม มีถุงมือนะครับ มีถุงมือด้วย นี่นะครับ ถุงมือผ้านะครับ มีอะไร นี่นะครับ มีอะไหล่มาให้ด้วยนะครับผม มีพวกปลักเกนลูกยาง หัวเทียนนะครับ ตัวปรับโซ่นะครับ แล้วก็มีเชือก เชือกสตาร์ทนะครับผม เท่ว่ะ <laughs> เจ้าอื่นไม่มีนะครับผม นี่สุดยอด ของแพงแต่ดีเป็นอย่างนี้ อันนี้ไม่มีอะไร เออ ยังมีนี่ ยังมีนี่ มีกระลอนน้ำมันนะครับผม มีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วนะครับ มีเครื่องนะครับ ต่อไปจะเป็นเครื่องนะครับ นี่นะครับ เครื่อง อันนี้โฟมติดปัดให้เขาหน่อย อันนี้เขาใส่มาลุ่มหลวมนะครับ น็อตตัวนี้นะครับ ผมถอดตัวนี้ออกก่อน ตัวครอบบาโซ่นะครับ ขาวๆนี่มันเป็นโฟมติดมานะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ปรับโซ่ข้างหน้านะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเครื่องนะครับผม นี่นะครับ ตัวเครื่องนะครับ ยี่ห้อ Jiapu นะครับผม นี่ ท่อมีมาให้สามรูนะครับผม นี่ตัวแข้งเครื่องก็เป็นประมาณนี้นะครับ สเตอร์เป็นสเตอร์จักรนะครับ ไม่ใช่เป็นสเตอร์แหวนนะครับ นี่นะครับ อันนี้ช่องเติมน้ำมันนะครับ อันนี้ช่องเติมน้ำมันเลี้ยงโซ่นะครับ นี่นะครับ ตัวเปิดปิดนะครับ อันนี้โช้คนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูว่ากำแล้วโช้คมันจะเด้งกลับไหมอ่าโอเค อันนี้โช้คจะเด้งกลับนะครับ เวลาเรา กำ อันนี้ตัวสตาร์ทนะครับ ตัวสตาร์ทเป็นสตาร์ทเบานะครับผม สตาร์ทดึงเบานะครับ นี่นะครับผม ตัวเครื่องนี่ต้องเติมน้ำมันเบนซินผสม ทู ที นะครับผม ไม่ผสมไม่ได้นะครับ ต้องผสมนะครับ เดี๋ยวมาดูกองข้างในสิ นี่กองเป็นแบบนี้นะครับ หัวเทียนมีมาให้อยู่แล้วนะครับ อันนั้นแค่เขาสำรองมาให้นะครับผม เราก็ใส่กลับเข้าไป อืม แม่ล็อกอย่างดี เดี๋ยวเรามาประกอบบาร์เครื่องกันนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะโซ่ก่อนนะครับ นี่นะครับตัวโซ่นะครับ โซ่ที่เขาให้มานะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ใส่บาร์ไปก่อนนะครับ แล้วเราก็เอาโซ่ใส่เข้าไปนะครับ ก็หันเอาความคมนะครับ ไปข้างหน้านะครับ อันนี้ผมใส่แล้วนะครับ แล้วเราก็ดึงบาร์นะครับผม ดึงบาร์ไป จะได้ แล้วเราก็ใส่ตัวนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ เอาตัวเดือยตัวนี้นะครับ ตัวเดือยตัวปรับตั้งโซ่ตัวนี้นะครับ ให้ตรงกับรูบาร์นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะใส่ไม่เข้า เราก็ใส่ดูก่อนนะครับ อันนี้มันตรงกันแล้วนะครับ เราก็ใส่ไปเลยไม่ต้องปรับ เราก็เอาอุปกรณ์เราออกมานะครับ ที่จะต้องใช้ก็มีตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ แต่จริงๆใช้ตัวนี้ตัวเดียวก็พอนะครับ แต่ประเด็นคือไอตัวปรับตั้งโซ่เนี่ยมันอยู่ข้างหน้านะครับ ใช้ตัวนี้มันจะง่ายกว่า เพราะ เพราะมันไม่ติดไอตัวตัวนี้นะครับ ตัวบล็อกนะครับ ใส่ตัวตัวนี้ไปแล้วนะครับ แล้วเราก็ใส่น็อตนะครับ อันนี้ผมจะปรับให้มันตึงก่อนนะครับ จะไขยากนิดหน่อย พอตึงแล้วเนี่ย เราก็ลองยกปลายบาร์ขึ้นนะครับ มันก็จะหย่อนๆหน่อยนะครับ เราก็ไขอีกหน่อย ปรับให้ดีนะครับ ไม่ต้องตึงมากนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆลูด อันนี้เป็นโซ่ใหม่นะครับ ไม่ต้องตึงมากนะครับ ให้มันหย่อนๆหน่อย เดี๋ยวพอเราใช้ไปสักพักเราค่อยปรับอีกทีนะครับ บาร์นี้ดีเลยนะ ไม่ค่อยฝืด พูดถึงก็เอาเลย มันจะมีช่วงตึงช่วงหย่อนนะครับ ปรับให้ดีนะครับ อันนี้มันยังไม่ได้น้ำมันนะครับ พอได้ที่แล้วเนี่ย เราก็ไขเข้าเลยนะครับ ผมจะไขตัวข้างหน้าก่อนนะ พอไขแน่นแล้วนะครับ ตัวข้างหน้านะครับ เราก็ปล่อยมือได้นะครับ แล้วเราก็ไขตัวข้างหลังนะครับ ไขตัวข้างหลังเนี่ย โซ่มันจะบางทีโซ่มันจะตึงขึ้นมาอีกนิดนะครับ เราก็ดูโซ่ไปด้วยนะครับ ว่ามันตึงเกินไปหรือเปล่า ต้องไขข้างหน้าให้แน่นก่อนนะ ถึงจะดี โอเค ของผมก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ยังไม่ได้น้ำมันนะครับ เดี๋ยวผมจะเติมน้ำมันก่อน ช่องนี้เป็นน้ำมันเบนซินผสมทูทีนะครับ มาเดี๋ยวผมจะใส่น้ำมันเลี้ยงโซ่นะครับ ไอตัวปรับน้ำมันเลี้ยงโซ่เนี่ยมันจะอยู่ข้างล่างนะครับ โอเค ก่อนจะประกอบโซ่นะครับ แนะนำสตาร์ทเครื่องก่อนก็ได้นะครับ เพื่อดูน้ำมันเลี้ยงโซ่ว่ามันออกดีหรือเปล่า อันนี้ผมประกอบโซ่ไปเลย ไม่ทันได้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยมาสังเกตที่โซ่นะครับ มา เรามาลองสตาร์ทกันนะครับ ก่อนอื่นก็เปิดสวิตช์ก่อน แล้วก็ดึงโช้คนะครับ แล้วก็เหยียบ สตาร์ทจนกว่าเครื่องจะเหมือนเหมือนเครื่องจะติดนะครับ แล้วเราก็ดึงโช้คเข้านะครับ หรือไม่ก็บีบตัวคันเร่งนี้นะครับ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับ เพราะผมยังไม่ได้ตั้งตัวน้ำมันเลี้ยงโซ่นะครับ เดี๋ยวผมขอไปดูน้ำมันเลี้ยงโซ่ก่อนว่ามันออกหรือเปล่า